สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับไผ่แอนซีนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึง Relic นะครับ ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็อันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ Relic ที่สามารถหาได้ฟรีในเกมนะ ในส่วนของจินที่ผมใช้อยู่นะ Relic ก็จะเป็นพวกตามพวกนี้นะครับ ว่าที่เราเห็นอยู่บางอันก็จะเกิดได้จากการสุ่มนะครับ บางอันก็จะเกิดได้จากการหามาจาก quest หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งในบางอันเนี่ยผมพูดถึง Relic สิบเอ็ด ชิ้นด้วยกันที่สามารถหาได้นะครับ ฟรีจาก quest เนื้อเรื่องนะ หรือว่าแชมเปญของฮีโร่เอ้ยหรือของแชมเปี้ยนแต่ละตัวนั้นๆนะครับ ก็ซึ่งในพวกนี้จะมีแต่ระดับ rare หมดเลยนะ จะไม่มี common เลยนะครับ เราต้องเราไม่ต้องเสียเวลามานั่งสุ่มเหมือนพวก relic common ตามที่เห็นตามนี้นะครับ ก็เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า relic ที่ผมจะเอามาโดนนั้นนะเป็นอะไรกันบ้างนะครับ โอเค ก็ในส่วนของชิ้นแรกนะครับ ที่หามาได้นั้นก็คือ Archangel Staff นะครับ ซึ่งความสามารถของ Archangel Staff เนี่ยก็คือ จะเติม mana ให้เราทุกรอบของ turn ที่เริ่มนะ ซึ่งหลาย ๆ ตัวที่มันใช้ mana เนี่ย เป็นตัวที่มีประโยชน์มากเลยครับ มันทำให้เรารี mana ทุก turn นะ หาได้จากแชมเปญของจิมในระดับ สอง ดาวขึ้นไปนะครับ อ่ะ ต่อมาเลยต่อที่ชิ้นที่ สอง นะ คือ Crownguard Inherited นะครับ Inheritance นะ ความสามารถก็คือเมื่อเรา level up แชมเปี้ยนตัวนี้นะครับ จะได้ความสามารถปลุกระดมนะครับ หรือตีได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งหาได้จากแชมเปญของดาเลียสนะครับ ในระดับ สอง ดาวขึ้นไปนะ ซึ่งมันก็มีอยู่ด่านเดียวนะตอนนี้ อันที่ สาม นะครับ คือ Green Grade Shade Leaf นะครับ ความสามารถคือเมื่อเราทำการ support นะครับ ตัวที่เราได้ support เนี่ยจะได้รับความสามารถ Elusive หรือว่องไวนะครับ ซึ่งผลเนี่ยจะอยู่จนกว่าตัวนั้นจะตายนะ หรือว่าจะโดนใบ้ไปนะครับ ซึ่งหาได้จากแชมเปญในระดับ สอง ดาวของแอนนี่นะครับผม ไปกันต่อที่ชิ้นที่ สี่ เลยดีกว่า ชิ้นที่ สี่ นะครับคือ Helm of Valor นะครับ หรือว่าพินของโซน่านะ ความสามารถของมันก็คือเมื่อเรียก จะบอกว่าเมื่อ summon ใบนี้ออกมานะครับ จะสร้าง Redouble Valor ขึ้นมาบนมือนะ Redouble Valor คือใบไหนนะครับ ก็คือใบนี้นะครับที่ผมใส่ไว้ด้านทางซ้ายมือนะ ก็คือเป็นการ์ด slow ของเดมาเซียนะครับ ซึ่งความสามารถจะฟื้นฟูเลือดให้เป้าหมายของเราและทำการ double stat มันนะหลังที่ฟื้นฟูเรียบร้อยนะครับ เป็น สอง เท่านะ หาได้จากแชมเปญของบาทนะครับ ในระดับ สอง ดาวนะ โอเค ไปต่อที่ชิ้นที่ ห้า เลยครับ ชิ้นที่ ห้า นะครับ คือ Luden Template นะครับ ใบนี้ดีมากเลยนะ ก็คือมันจะทำให้ทุก skill และ spell ของเรานะครับ ที่ทำความเสียหายนะ เพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง damage นะครับ อ่ายกตัวอย่างง่ายๆอ่ะอันนี้มาจากแชมเปญของลักระดับสองดาวนะครับอ่ะลักบอกว่ามันจะสร้าง Final Spark ใช่ไหม Final Spark ปกติจะยิงทีละสี่นะครับถ้ามี Luden Template เนี่ยมันจะยิงทีละห้าเลยนะ แต่ย้ำนะครับเฉพาะแค่ skill กับ spell นะครับพวกความเสียหายที่เกิดจากพวกเอ่อ ability หรือว่าที่เก็บได้ระหว่างทางเนี่ยบางอันจะไม่ ทำผลหนึ่ง damage เพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นความสามารถของจิงนะครับที่ดิสมือแล้วทำเสียหายหนึ่ง damage มันไม่ใช่ความเสียหายจาก skill นะ โอเค ไปต่อกันเลยดีกว่านะครับ Riptide Battery นะครับ ความสามารถของมัน Plunder นะครับจะทำจะเล่น Cannon Barrage นะครับ ต่อ ค่าไล่ของตัวมันนะครับ หรือก็คือเมื่อเราทำความเสียหายให้มันนะครับ ให้แก่ Nexus ฝ่ายตรงข้ามนะและเราเล่น แชมเปี้ยนตัวนี้ไปอ่ะมันจะยิงสองแบบสุ่มนะครับ ให้แก่ unit ตัวนั้นๆนะหรือถ้า unit ตัวนั้นตายครับมันจะยิงหนึ่งนะครับ ไปที่ Nexus ทันทีเลยนะครับซึ่งหาได้จากยาสุโอะนะครับในระดับ สองดาว ไปต่อกันเลยดีกว่านะครับ ชิ้นที่เจ็ดนะครับ The Stalker Blade นะใบนี้บอกว่า เมื่อเรียกไอ้ตัวนี้ออกมานะครับมันจะ strike ตัวที่แข็งแกร่งที่สุดของฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็คือเมื่อเรา summon แชมป์ตัวนี้ออกมานะแชมป์ตัวนี้จะไป ตบตัวที่แข็งแกร่งที่สุดของฝั่งตรงข้ามทันทีนะอย่างยกง่ายๆอย่างลงการเลนมาพลังห้าใช่ไหมมันก็เอาพลังห้า ตีใส่นะครับโอเค หาได้จาก แชมเปญของจิงนะครับในระดับสองดาวนะชิ้นที่แปดครับผม The Tempest Blade นะใบเนี้ยผมชอบมากเลย มันบอกว่าเมื่อแชมป์ตัวนี้ level up ครับจะ stun ทุกตัวของฝั่งตรงข้าม มันเบรกเกมได้นะแล้วก็มันหยุดเกมได้ทุกตัวเลยนะใบนี้แค่ stun ทีเดียวนะลองคิดแบบว่าเรามีแชมป์ที่รู้แล้วว่าต้อง level up บนมือ แล้วเราก็ลง ไปเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ย หยุดไปเลยนะครับแบบโดน stun all หมดเลยนะแล้วอันเนี้ยไม่ถือว่ามันจะโดน spell shield ด้วยนะคือมันทะลุ spell shield ไปเลยนะครับอันนี้ ผมถือว่าโอเคมากเลยนะมันได้มาจาก Miss Fortune นะครับในระดับสองดาวขึ้นไปนะในแชมเปญนะครับของ Miss Fortune นะ ไปต่อที่ชิ้นที่เก้าเลยครับ The Grand General Counter Plan นะ หรือว่าแผนของสเวนนะครับความสามารถคือเมื่อทุกเริ่ม turn ของใครก็ได้นะครับมันจะสร้าง Copy ของฮีโร่ตัวที่เราได้เอฟเฟกต์นี้มานะครับมาไว้บนมือนะ หรือคือฮีโร่เมื่ออยู่บนมือใช่ไหมแล้วเรามีฮีโร่ในสนามอ่ะมันก็จะกลายเป็น spell ของฮีโร่นั้นๆถูกไหม อ่ะ ลองคิดง่ายถ้าอย่างเป็นของใครดี อ่าอ่าของไวแล้วกัน ไวบอกว่า spell ของมันอ่ะจะเสกไอ้มือของไวมาใช่ไหมเราก็จะมีมือไวทุก turn นะเพื่อมาปั๊ม damage ให้ตัวเองนะหรือลองคิดง่ายถ้าใบนี้เล่นกับลีซินนะครับ เรามี spell ของตัวเองอะทุกเริ่ม turn ของเราอะหรือฝั่งตรงข้ามด้วย ดีแค่ไหนครับ ก็อันเนี้ยหาได้จากแชมเปญของ Y นะครับในระดับสองดาวอ่ะไปต่อที่ชิ้นที่สิบเลยครับ ชิ้นที่สิบนะครับ Duluth Cannon Payload นะครับ หรือว่าคลังระเบิดของจิงนะ อันเนี้ยบอกว่าความเมื่อ summon ออกมานะครับทิ้งการ์ดบนมือของเราจากนั้นสร้างพาวพาวขึ้นมาตาม จำนวนการ์ดที่เรา dis มือไปนะครับไอ้พาวพาวนี่ก็คือปืนกลของจิงนะ ซึ่งมันเป็นการ์ดที่มันไม่มีอยู่ในเกมหลักนะครับเพราะว่ามันไล่สองแบบ burst และยิงสามนะแบบเป็นการ์ดที่ขี้โกงมากนะครับ ไล่สองยิงสามแบบ burst นะ ก็มันเป็นการ์ดที่เหมาะสำหรับจิงนะว่าเหมาะสมที่สุดแล้วคือลงมาก็คือแบบ จิงแทบจะโกงเลยเพราะมีใบนี้นะครับหาได้จากนะครับ แชมเปญของกาเลนนะครับในระดับสองดาวขึ้นไปนะเออมันก็มีอยู่อันเดียวนะครับไม่ต้องขึ้นไปนะไปต่อที่อันสุดท้ายนะครับ ชิ้นสุดท้ายคือ The Costat นะครับความสามารถก็คือ Plunder นะครับ ค่าร่ายจะลดลงสองนะ อ่ะลองคิดดูตัวที่ค่าร่ายแบบสูงๆอย่างเงี้ยอย่างพวกเอ่อ กาเลนหรือว่าอะไรที่เราต้องการแบบลงให้มันเร็วๆอย่างเงี้ยครับ แล้วเราลงมาแบบเร็วค่าร่ายลดไปสองเลยครับ ซัดหน้าฝั่งตรงข้ามมาแล้วเนี่ย มันเกมมันเร็วขึ้นเยอะเลยนะหรือเอาไว้ใช้สำหรับผู้กด Alusian Soul อย่างเงี้ยที่เราต้องมานั่งรอโอ้ turn หนึ่ง turn สอง turn สามกว่าจะลงได้นะเราแบบตีไป turn แรกแล้วลงแชมป์มาลงมาแล้ว turn ถัดไปแล้วค่อยเล่นต่อมันนะครับว่ายังไงต่อ มีประโยชน์น่านะครับใบนี้เอ้ย relic อันนี้นะครับหาได้จากลีซินนะครับแชมเปญของลีซินระดับสองดาวนะครับผม โอเคทีนี้ แล้วไอ้แชมเปญเนี่ยครับมันมาจากไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะว่า ไอ้แชมเปญเนี่ยมันอยู่ตรงไหนไป อันนี้นะครับกลับมาที่จินกันอีกรอบนึงนะ เราก็ไปที่ Play Adventure นะครับก็คือหาตามพวก แชมเปี้ยนที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะแล้วก็ เห็นไหมที่มูอ่าเดี๋ยวผมต้องขยับจอก่อนนะครับขอเลื่อนไปข้างบนก่อน ชวบ ขยับจอขึ้นหนีไปข้างบนนะ โอเค จะเห็นนะครับทางด้านมุมล่างขวานะจะมีอยู่สองอัน อันล่างสุดอะคือจะสลับฮีโร่ใช่ไหมเอ้ยจะสลับแชมเปี้ยนนะ อ่ะกดมาปุ๊บเราก็จะไม่เอาวันนี้นะครับเราจะขึ้นไปอีกช่องนึง กดขึ้นไปเลยนะครับ พอกดไปแล้วอ่ะมันจะเขียน Adventure Joiner นะครับซึ่งภาษาผมจำไม่ได้มันจะขึ้นว่าอะไรนะ มันก็จะบอกไปเลยว่า World Adventure เราเหลืออะไรบ้าง Weekly Adventure อาทิตย์นี้มีอะไรแล้วก็ Complete Adventure เราทำ Adventure ไหนเล่นไปเสร็จแล้วบ้างนะครับ แล้วมาดูด้านบนสุดนะครับ ตัวไหนที่มีแชมเปญนะ มันจะขึ้นแบบนี้มานะครับ อย่างจินเนี่ย มันจะมีระดับครึ่งดาว แล้วก็ระดับสองดาวนะครับ ซึ่งการจะปลดระดับสองดาวเนี่ย เราต้องเล่นระดับครึ่งดาวให้เรียบร้อยก่อนนะ เนี่ยพอเล่นเสร็จไปแล้วอ่ะ ก็จะปลดระดับสองดาวมาให้นะครับ ซึ่งมีข้อแม้อยู่ว่าแชมเปี้ยนนั้นๆอ่ะจะต้องมีดาวเหมือนกันนะครับ ระดับสองดาวเหมือนกันนะ ก็คือ แบบยังเล่นระดับศูนย์ดาวเนี่ย ก็มันก็จะไม่ขึ้นให้นะครับ เราต้องแชมป์ได้แชมเปี้ยนนั้นระดับสองดาวขึ้นไปจะเห็นว่าของผมเนี่ยหลายตัวระดับสองดาวไปแล้วนะ ก็แต่ละตัวมันจะซ่อนอยู่ในด่านที่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องไปลุ้นดูว่าแต่ละอันจะอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ เพราะว่าก็อยู่ใน สิบเอ็ด ตัวที่ผมว่ามานี้แหละ ก็ให้เพื่อนๆลองไปหากันนะครับ แต่อย่าลืมว่ามันมีข้อแม้แค่อย่างเดียวคือแชมเปี้ยนเราต้องมีระดับสองดาวขึ้นไปนะถึงจะปลดด่านพวกนี้นะครับ ก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ